Eleven Go
ตอนนี้คุณอยู่กับ Channel
2013。
Natapongz TV นะครับ <laughs> เทนมะมันพูดแทรกอ่ะ ก็โอเคครับ อันนี้ก็คือเกม Inazuma Eleven Go Strikers 2013 นั่นเองครับ ซึ่งก็อันนี้เป็น part ที่ 10 แล้วนะครับ
データを選ぼう。
หลังจาก part ที่แล้วที่เราลองเล่นแบบไม่ใช้ท่าไม้ตายไปนะครับ ลองไปดูกันได้นะครับ part ที่ 9 นะ
遊びたいモードを選
แล้วก็ อีกแมตช์หนึ่งไปเจอเทนมาสมานะครับ อันนั้นก็ต้องใช้ท่าไม้ตายแล้วนะ เพราะว่าต้องจริงจังหน่อยนะ มันเป็นภาคโกโครโนสโตนแล้วเป็นภาคใหม่นะครับ ก็ ภาคใหม่สำหรับในเกมนี้นะครับ แต่ว่ามันออกมานานมากแล้วนะ ไม่ได้หมายถึงว่ามันใหม่ในแบบชีวิตจริงนะครับ ก็ โอเคครับ คือ ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า ถ้าเกิดใครยังไม่เคยกด subscribe channel ผมเนี่ยก็ช่วยกดกันด้วยนะครับ เพราะว่าให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะ โอเคครับ ก็ อันนี้มันมีพวกตัวละครลับเพิ่มขึ้นมาอีกเยอะเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม1 2 3 4 5 6 7 7 ตัวนี้นะครับ ก็มีพวกผู้จัดการทีมด้วยเห็นไหมเราเอาไปใช้ได้นะครับ ก็ถือว่าเจ๋งมากนะ เดี๋ยวเอาไว้แบบ แมตช์ EP หน้าเลยไหม EP หน้าเดี๋ยวผมซื้อตัวพวกนี้แหละ เอามาเล่นนะครับ ก็มาเลยต่อกันเลยดีกว่านะครับ เกาะหนึ่งเราเคลียร์ไปแล้วเหลือแค่ทีมโอเกอร์ซึ่งก็เก่งพอสมควร แต่ว่าเราไว้เล่นทีหลังดีกว่าครับ มันดูเป็นทีมแบบพิเศษนะ แล้วก็เกาะ2นี้เรายังไม่เริ่มเลยนะครับ เป็นแบบอินาซึมะเจแปนนะครับ แล้วก็นี่คือภาคนะครับ ภาคชินเซไรมงครับ ก็คือเป็นภาคใหม่ ก็เอาเลยครับเกาะ3ดาว อย่างที่ผมเคยบอกไว้นะครับ ว่าผมมาเล่นเกาะ3ดาวนี้ก่อนเลยตั้งแต่แรก แล้วค่อยไปเล่นเกาะ1ดาวนะครับ เพราะว่ามันตันตรงประตูเนี่ยครับ มันมีประตูที่ต้องใช้กุญแจ ซึ่งมันปลดล็อกไม่ได้ ถ้ายังไม่เล่นเกาะก่อนๆมา แต่ว่าก็ตอนนี้พอเราปลดล็อกได้แล้วเราก็มาต่อกันเลยครับ โดยไม่สนเกาะที่2ดาวนะครับ ขอคัมภีร์อยู่ตรงกลาง อยู่ซ้ายแล้ว อยู่กลาง อยู่ขวา อยู่กลาง อยู่ซ้าย อยู่ขวา เรียบร้อยครับ ได้คัมภีร์ speed มาครับจะทำให้เราวิ่งเร็วนะครับ มา เริ่มเลย
分かってきたぞ、サッカーってのが。
เรามาเจอกับทาสุเกะใช่ไหม ตัวนี้ ไอเกมเดียวกับโคโค่อีกแล้ว ที่ให้แบบปายางไปนะครับ แล้วเราก็ชาร์จต่อยแบบนี้ เฮ้ย ทำไมมันต่อยทีเดียวแตกเลยวะ โกงแล้ว มา โอ้โห สูสีว่ะ ไอ้ทาสึเกะมันเก่งนะเนี่ย
行くぞ。
สูสีมากอะ สูสีจริง มันต่อยวืดไปแล้ว เฮ้ย มันว่าวเหรอฮะ ว่าวเหรอนาย เราต่อยเต็มแรงแบบนี้แหละโอ้โหบวก101นะครับถ้าทำแตกได้ถ้าไม่แตกมันจะบวก20ต่อยแตกไปบวก101เอ้ยว้าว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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เฮ้ยว้าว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 เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ต่อยทีเดียวแตกก็ได้นะครับ
行くぞ。
นี่เป็นไงล่ะโอ้ยชิวๆ1,200แล้ว
すごいじゃん。
เยี่ยมยอดเลยนี่นะโอ้โหเป็นไงล่ะ เย้เป็นไงล่ะเราผ่านมาแล้ว ก็เดี๋ยวผมลองไปเปลี่ยนชุดหน่อยแล้วกันนะครับเป็นทีมเทนมาสนะ นี่ครับ ไป <laughs> เปลี่ยนชุดมาครับเพราะว่าให้มันเข้ากับ บรรยากาศตอนภาคโครโนสโตนนะครับแต่ว่าเป็นเทนมาสเสื้อฟ้านะครับไม่มีในอนิเมะนะแต่ว่าแบบ ผมก็ ต้องการให้มันไม่เหมือนมากอ่ะ
さあ、行っちゃいましょう。
นี่แหละครับเบต้ามาสู้กันดีกว่า
さあ、
นี่คือโฉมหน้าทีมเราตอนปัจจุบันนะครับก็มีเฟที่มิกซิแม็กได้เทนมะก็มิกซิแม็กได้เหมือนกันเห็นไหม
試合前の準備だ。
ก็มี3คนแล้วนะครับที่มิกซิแม็กได้ตอนนี้คือเทนมะ แล้วก็เฟแล้วก็ซูรุงิยูอิจินั่นเองครับ มามันเดี๋ยวโชว์ให้ดูเลยว่าการมิกซิแม็กที่แท้จริงมันต้องทำยังไง โอ้ยมีเสียงแทรกเพื่อนรถ ก็ขออภัยนะครับ
焼きそばのヘラをマイクに持ち替えた
มา
島陽介がお送りします。
มิกซิแม็กให้ดูครับเอาเฮ้ยเดี๋ยวดิ
行くよ、シュー。
เอาแล้วนะชู
ミクシトランス。
มิกซิทรานส์ชูโอ้โห
両者一歩も譲らず
มาเลย เอาเฮ้ยท่า3เอามาได้มา
ブラックアッシュ。
Black Ash เท่าฐานดำไปแล้วครับ
強烈なシュートだ。キーパーコマンド07。
คำสั่งรับบอล07หมุนหมุนอะไรล่ะฮะหมุนหมุนเข้าโกไปเป็นลูกบอลเลยไป
みんなで取った1点だ。
เอ้ทุกคนเราทำได้
プロトコルオメガのキックオフで試合再開。
เอามาครับการเคลียร์ลูกเริ่มเล่นของโปรโตคอลโอเมก้าแล้วฮะอ้าวเป็นไงล่ะเราแย่งได้ ซูรุงิ
決めるぞ京介。
มาเลยเคียวสุเกะ
ミキストランス
มิกซิทรานส์ เคียวสุเกะมา ไหนดูซิมีท่าอะไรอีกไหมที่ผมตั้งไว้ ว่าไง ผมตั้งท่าอะไรไว้ น่าจะตั้งท่าติดอาวุธนะครับทำให้ตอนมิกซิแม็กมัน <laughs> ใช้ท่าไม่ได้อะ
サウザンドアロー
Thousand Arrow ไปเลย อีกแล้วไอ้คำสั่งรับบอล07นี่อีกแล้วเหรอฮะปังเรียบร้อย
この調子でいくぞ。
นี่เป็นไงล่ะ
プロトコルオメガのキックオフで試合再開。
โปรโตคอลโอเมก้าเนี่ยก็ kick off เรื่อยๆเลยเอาให้อัลฟาเดี๋ยวก่อนโอ้โหมันยิงเลยเหรอ
シュートコマンド01スピニングトラン
คำสั่งยิง01โอ้โห มาเราหัดเทวะโชว์เลย
うわー、ゴッドハン
God Hand หวังว่าจะต้องรับได้นะครับเป็นไงล่ะชินสุเกะเราเทพ
見事に止めた。
มาเทนมะเอาโดนแย่ง
笑わせてくれる。サルガッソ
อะไรเนี่ย ท่าอะไรวะเนี่ย เอ้าแล้วมาส่งให้เราเฉยเลย มาครับ เทนมะเร็ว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 ดิมันมีใครอีก อ๋อซูงิชินโดมาแล้วโอ้โห เป็น evolution แบบที่มิกซี่แม็ก ฮึบ evolution เอาเดี๋ยวแล้วมันซ้ำให้มันเบาลงทำไมล่ะเพื่อน ซ้ำให้เบาลงทำไมรุ่นพี่โอ้โห
キーパーコマンド07ジャイロセービング。
แต่ก็เข้าเหมือนเดิม
引き離した。よし、決まったな。プロトコルオメガのキックオフで試合再開。果たして追いつけるのか。
ก็โอเคครับเอาจริงๆแมตช์นี้ก็ไม่น่ามีอะไรเท่าไหร่แล้วอ่ะเอาจริงๆนะ
止めろ。止めろ。出せろ。
มา ไทโยครับ เดี๋ยวเราโชว์ท่าหน่อย
すごいじゃん、テンマ。
มา
そこだ。太陽神アポロ。
ไทโยชินอพอลโล เทพสุริยะอพอลโล คมดาบดาวตก ไปแล้ว
キーパーコマンド07
คำสั่งรับบอล07มันไม่เคยรับได้หรอกครับท่านี้มันกากมากนะ
勝つのは僕だ。プロトコルオメガのキックオフで試合再開。
ก็เดี๋ยวผมตัดคลิปเลยแล้วกันนะเพราะว่ามันไม่น่าจะมีอะไรเท่าไหร่แล้วล่ะนะ
こんなイージータスクでは
มา อูบิด้าโชว์หน่อยอูบิด้า วิ่งวิ่งวิ่งอย่าโดนแย่งอย่าโดนแย่งอย่าโดนแย่ง Astro Break อันนี้แหละครับรับได้ ถ้ารับไม่ได้ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะเนี่ย
さあ行くぞ。
行くよ。
เฮ้ยโอ้เฟรูนลืมไปเลยเนี่ยลืมไปเลยว่ายังต้องโชว์เฟอยู่นี่
ティラノ
มิกซิทรันไทแรนโน
試合展開だ。
นี่ครับท่านี้เลย
古代の牙。
เขี้ยวดึกดำบรรพ์ เขี้ยวดึกดำบรรพ์มาเป็นไดโนเสาร์เลยนะครับ
キーパーコマンド03。
คำสั่งรับบอล03เอื้อ เดี๋ยวทำไมมันดูถูกเราอะ
よし、
ทำไมใช้แค่03วะ งงเลยครับ
オメガのキックオフで試合再開。果たして追いつけるのか。止めろ。
เอาฝ้าอีกแล้วเหรอ
拒否はできない。
ยิงอีกแล้วเหรอ
シュートコマンド
ไม่ให้เบต้ายิงวะถ้าเบต้ายิงมันค่อยมีโอกาสเข้ามากกว่านะครับ อัลฟามันอ่อน เอ้าบล็อกไม่ได้ได้ไงเนี่ย ก็หัดเทวะไปดิ
うわー、ゴッドハン
หัดเทวะ ป๊าบรับได้อีกแล้ว
キーパー見事に止めた。
ไม่เข้าใจทำไม formation นี้กองหลังมันบล็อกไม่ค่อยได้เลยมันไม่ค่อยยืนตรงกลางๆอะครับไม่เข้าใจมันครับเหมือนกันนะว่าทำไม เทนมาอีกแล้วเหรอเบื่อแล้วไม่เอา
嬉しいです。
ให้เฟย์แล้วกัน
サッカーできるなんて。
俺もだ。
มาเทนมะเทนมะมา
決める。
ท่านี้
エクストリームラビット。
Extreme Rabbit นะครับเป็นท่ากระต่ายแล้วมี3ลูก
キーパーコマンド07。ジャイロセービング。決まった。
นี่เป็นไง
勝ちだな。
เป็นไงล่ะท่านี้นะครับเป็นท่าประสานระหว่างเฟย์กับเทนมะเลยนะอุตส่าห์ฝึกมา ซึ่งก็แบบเป็นท่าที่ดีมากเลยให้เบต้ายิงหน่อยเบต้ายิงเบต้ายิงนั่นแหละเอ้าแล้วมัน auto slide เฉยเลยแล้วเบต้าก็หายพร้อมแล้วมันไม่พร้อมแล้วอะครับ อะไรวะ ก็อุตส่าห์จะให้เบต้ายิงแต่ว่าเรามาเอ้าเฮ้ยโดนแย่งเดี๋ยวเฮ้ยแกมมาเหรอแกมมาก็ได้นะแกมมาก็โหดเหมือนกันนะ
さあ前半終了も
เอามาวัดกันหน่อยดีกว่าไหม
行くよ。
วัดกันหน่อยมา
僕が倒す。
มา หมาอะไรไม่รู้ ติดอาวุธ
シュートコマンド13。ガンマストライク。
มาแกมมาสไตร์โอ้โหมาเจอชินสุเกะหน่อยอันนี้สูสีจริงครับอย่างนี้สูสีแน่นอน ติดอาวุธเหมือนกัน กระโดดลอยฟ้า โอ้โหรับไม่ได้เว้ย เอาไว้เอาไว้
情けないな。
แหมอุตส่าห์ปล่อยยิงเลยนะ
さあキックオフで試合再開だ。
ว่าไงเบต้า เอาเอนำเอนำเอนำก็ได้มาเอนำเอนำยิงเอนำยิง ดีมาก
シュートコマンド06
คำสั่งยิง06มา คมดาบดาวตก เป็นไงล่ะเตะกลับไปได้นะครับ ปิ้ว โอ้โห สุดยอด
キーパーコマンド03
คำสั่งรับบอล03ก็รับได้เดี๋ยวเพราะว่าพอเราเตะกลับอะความแรงมันก็จะน้อยลงด้วย แล้วก็ เอาโดนแย่งอีกแล้วแล้วก็อยู่ไกลด้วยนะครับมันก็เลยจะเบา สำหรับใครที่ยังไม่เคยกด subscribe ก็ช่วยกดด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะ เอาเรซ่าอะไรเรซ่า มาเอาซูรุงิเหรอซูรุงิมา อาคีสลาตัน double drive
キーパーコマンド07
รับไม่ได้ดิ มีอย่างหนึ่งที่จะบอกครับคือ ชินโดทาคุโตะและคิริโนะรันมารุครับ พอเราชนะ ทีมโปรโตคอลโอเมก้านี้ไปได้ใช่ไหมครับเอ้าเฮ้ยทำไมซูรุงิยูอิจิมันชอบไปสไลด์ให้อีกแล้วอ่ะไม่เข้าใจมาเบต้ามาแย่งมา คือแบบไม่เข้าใจอ่ะ เอ้าไม่ได้ยิงอีกโอ้เบต้าจบแล้วอย่างนี้ คือ ก็สำหรับชินโดทาคุโตะนะครับแล้วก็คิริโนะรันมารุเนี่ยพอชนะทีมโปรโตคอลโอเมก้านี้ไปได้จะทำให้ได้มิกซิแม็กครับ ก็เนี่ยครับชินโดจะได้มิกซิแม็กกับโอดะโนบุนากะแล้วก็ คิริโนะจะได้ชนะจะได้ มิกซิแม็กกับ ใครวะกับโยนออฟอาร์คนะครับ โยน มาคุโรซากิไม่ได้ลงเลยเอามาลงบ้างนะครับแบบ เป็นพิธีนะครับ <laughs> เอนโดมันยิ่ง stat รับกากๆอยู่ชินสุเกะนี่ก็รับ C เหมือนกันนี่หว่า เฮ้ย stat ป้องกันทำไมมันอ่อนอย่างงี้วะ มันควรจะแบบ B หรือ A เลยนะ คือเราใช้ item ได้นะไอแบบคัมภีร์ที่ผมอยากได้มาตลอดอะจำได้ไหม นั่นแหละครับแต่ว่า ก็ ในเมื่อ มันชนะง่ายๆครับ ผมก็ไม่อยากจะใช้คัมภีร์นะเพราะว่ามันโกงมาก คือแบบ มันจะทำให้ stat มัน up เข้าไปอีกอะครับ ซึ่งตัวละครเราแค่นี้มันก็ชนะแบบโคตรขาดแล้วนะ อีกแล้วเหรอไออัลฟานี่มันจะยิงเองทำไมวะให้เบต้ายิงดีกว่า
スピニングトランザム。
止めろ止めろ。行くぞ。うわー、ゴッドハンド。
หัตเทวะ
見事に止めた。
行くぞ。
เอาเบต้าไม่พร้อมอีกแล้วเป็นไรฮะเบต้า จริงๆพร้อมๆหน่อยไม่ได้ไง เอาส่งไปให้ชินโดมา ชินโด ซูรุงิอยู่ไหนซูรุงิมา ผู้บรรเลงไมเอสโตรติดอาวุธ ฝนตัวตลก โจ๊กเกอร์เรนไว้ แต่จริงๆโจ๊กเกอร์มันก็ไม่ได้หมายความว่าตัวตลกนะครับคือถ้า clown น่ะตัวตลกครับแต่โจ๊กเกอร์มันคือแบบ มันคืออะไร จะว่าอย่างนั้นอ่ะ มันก็ต้องตัวตลกกันแหละ แต่มันไม่ใช่นะครับคือแบบ ช่วยให้เบต้ายิงสักทีครับ อัลฟาครับนั่นแหละครับนั่นแหละครับ เบต้ายิง นั่นแหละดีมาก
悟空の女神
ท่านี้เป็นท่าเตะไกลด้วยแล้วเดี๋ยวตอนเราชนะ ทีมโปรโตคอลเมกาเราจะไปเอาเบต้ามาเข้าทีมนะครับถือว่าสุดยอดมาก
やらせない。
นี่โอ้โหกำลังง้างยิงอยู่เลย ง้างยิงอยู่เลยมาเจอกัน air bullet มาอีกทีนึงโอ้โหมันทะลุนะครับ
ブリューンヒルデ
ติดอาวุธ
ディープミスト
Deep Mist เป็นไงล่ะ <laughs> เทพไหมเทพไหมบล็อกได้บล็อกสองชั้นเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาท่านี้ ฮึบฮึบฮึบ Wonder Trap นี่ท่าใหม่ของเทนมะนะครับที่ ภาคโคโนสโตนมันมีนะครับแต่ว่าตัวเก่าไม่มี ตัวเก่ามันจะเป็นท่านี้ครับเดี๋ยวให้ดูเฮ้ยจะได้ไหมเนี่ย อ้าวนั่นไงโดนเลี้ยงผ่านแล้วเนี่ย โอ้ตัวเก่ามันจะเป็นท่าเกลียวลมโฉบครับ
ホワイトブレード。
โอ้ White Break โอ้ย เฮ้ยไม่อะไร White Break อะไรอะไรเบรกไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าก็ ถือว่าออกแบบตัวละครได้สวยมากนะครับหลายตัวอย่างเลซ่าใช่ไหมเลซ่าตัวเมื่อกี้ครับที่ใช้ไอ้ท่าน้ำแข็งนะก็แบบ
遊んであげよう。
มาอ้าว
マタドールフェイント。
มาทาดอร์เฟน เรียบร้อย <laughs> ทำไมคุ้มข้างอย่างนั้นฮะไอ้อัลฟาเอ้ยเดี๋ยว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 เนี่ยเลซ่านะครับก็ออกแบบตัวละครได้สวยมากแล้วผมสวยจังเลยผมนี้สวยมากเลยฮะใช้แชมพูอะไรเดี๋ยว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 มา เทนมะเหรอเทนมะเราก็โชว์ท่าไปแล้วอ่ะยิงท่านี้แล้วกันไม่ได้เห็นมานานมากแล้วครับตั้งแต่มีท่าใหม่ๆ
マッハウィンド
มัคโฮวินโด <laughs> มัควินนะครับ
キーパーコマンド07。
โอ้โห แล้วรอบนี้ใช้ท่า07รับได้สิ
キーパーシュートを防いだ。
อ๋อ มันพร้อมครับ มันพร้อม เอา ออก้า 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 ยิงไหม ออก้า ออก้า ยิงมา
シュートコマンド08。
โอ้ Love Arrow โอ้โห อะไรเนี่ย เอาเฮ้ย มีซ้ำ มีซ้ำ โอ้โห ไซส์ไวเดอร์ V2 นี่มันก๊อปคุรามะมานี่หว่า เอาแล้ว มา อย่างนี้ต้องแบบท่านี้แล้วล่ะ ฮะ
ベッドインパンチ。
นี่เป็นไงล่ะ เออ นิชิกิไม่ได้โชว์เลย นิชิกิ มา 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 นิชิกิ ขอยิงท่านี้แล้วกัน ไม่อยากติดอาวุธ ขี้เกียจ เสียเวลา เออ กลางสนามเลยนะครับ โอ้โห ผ่าสนาม ดาบผ่าสนาม ดาบบรรพบุรุษ
キーパーコマンド07。
เอาดาบมาผ่าสนามแบบนี้ไม่ถูกต้อง เอ้ย มันรับได้ โอเค
キーパー見事に止めた。
ดีครับ ดีดีดี ดีที่มันรับได้
任せろ。行くぞ。止めろ。止めろ。
สไลด์ดิ เออ เอาเลี้ยงหลบเบต้าโชว์ ผู้บรรเลงมาเอสโตร ติดอาวุธ
オリンポスハーモニー。
โอลิมปัสฮาร์โมนี โอ้โห เบต้า หลบไป มา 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 เฮ้ย ซูรุงิ เดี๋ยว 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 เทนมะบอกขอเลี้ยงหลบบ้าง เดี๋ยว แล้วทำไมอูบิด้าพร้อมอีกแล้วอ่ะ อูบิด้านี่พร้อมมากนะ มาตาดอร์เฟน แอลฟานี่ก็คุ้มข้างจังเลยฮะ คุ้มข้างนักเหรอ มา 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 อีกทีหนึ่ง
アグレッシブビート。
Aggressive Beat จังหวะลุกลาน โอ้โห ท่านี้เท่มากนะครับ ถึงบอกเลยว่าแบบ เป็นท่าใหม่อ่ะ ท่าเลี้ยงท่าใหม่ของเทนมา คือเมื่อก่อนไม่มีท่านี้นะ เมื่อก่อนมีแต่ท่าสเต็ปลมโชย แล้วก็ท่าล่าอวตารนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มีท่านี้แล้ว ท่าจังหวะลุกลาน โอ้โห สุดยอด
キーパーコマンド07。
<laughs> ผมว่าทุกคนเบื่อแล้วแน่เลย มันใช้อยู่แต่ท่านี้ 91 ไปแล้วครับ
ミッションコンプリートだね。
Mission Complete แล้วอะนะ <laughs> ลิ้นพัน Mission Complete เนี่ย นั่นแหละครับ เฮ้ย เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิ แกมมา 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 ยิงเลยเหรอ แกมมา แกมมา เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โห
人狼リュカオンアームドン
โอ้โห แกมมา มาอีกแล้ว
シュートコマンド13。
Shoot Command 13 โอ้โห 13 บล็อกเดี๋ยวนี้ ไม่มีใครบล็อกได้ด้วย โอ้โห ตายแล้ว แล้วเหลือเลเวล2 ตายครับ อย่างนี้ตาย ครับกระโดดลอยฟ้า สรุปคือมีแต่แกมมาใช่ไหมที่ทำประตูใส่เราได้เนี่ยฮะ
情けないな。
ได้แค่นี้เองเหรอเนี่ย
さあキックオフで試合再開だ。
เสียงนี่หน่อมแนมมากอ่ะ อ้าวคุโรซากิเฮ้ยเดี๋ยว
行くぞ。
行くよ。
さあ後半終了
โอ้โหมันสไลด์อย่างนี้เลยเหรอ ซูรุงิสไลด์อย่างนี้เลยเหรอมา ดิ่งมรณะ จออ่ะ เลเวล2ด้วยนะแต่ว่าโกมันใช้เลเวล3อ่ะรับได้เปล่า เฮ้ยรับได้ว่ะโอเคดีอยู่นี่
見事に止めた。
เอา เร็ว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 ให้เบต้ายิงเหอะ
負けるわけにはいかない。
ขอร้อง ให้เบต้ายิงเอาแล้วแอลฟามีปัญหาอะไรนักหนาวะ
拒否はできない。天空の支配者
ผู้ครอบครองเวหาหงเหิน
シュートコマンド01。
โอ้โหคำสั่งชู01มา เตะกลับ เอ้ยขาหักอย่างนี้โอ้โหแล้วเราจะรับได้ไหมเนี่ย เฮ้ยรับไม่ได้เลยเหรอ เฮ้ย อะไรวะ
感じたか、
ชิซุเกะ
我々の恐ろしさ。
ทำไมมันอ่อนอย่างนี้วะเนี่ย
さあキックオフで試合再開だ。
จริงดิ เฮ้ยทำไมเป็นงี้เนี่ย มาให้เบต้ายิงให้เบต้ายิงผมอยากให้เบต้าฝั่งนู้นได้โชว์หน่อยแล้ววิ่งไปหาวงมันทำไมล่ะเฮ้ย โอ้โห เตะหน้ากันแบบนี้ อย่ามาเล่นบอลเลยครับ มาให้คุโรซากิโชว์ก็ได้โอ้โหเป็นไงเลี้ยงหลบอย่างเท่ยิง
バリスタ
บาริสต้าช็อต
出た必殺シュートだ。
คำสั่งรับลูก07นี่ยิงกลางสนามเข้าเหมือนเดิมโอ้โหโหดมาก
我々に敗北の二文字はない。
プロトコルオメガのキックオフで試合再開。果たして追いつけるのか。
止めろ。
強烈なスライディングだ。
บางคำพูดผมก็แปลออกบางคำพูดผมก็แปลไม่ออกนะครับขออภัยด้วย จบก่อนจบก่อนจบเดี๋ยวก่อนจบ ขอยิงหน่อยให้อูบิด้าได้โชว์ แน่ Astro Break
07ジャイロセービング。
ยังมีท่าเรื่อยๆฮะ โกฝั่งนู้นไม่เหนื่อยเลยอ่ะ
キーパーシュートを防いだ。
เนี่ยมันพร้อมตลอดเลยครับ สุดยอดมาก
ここで試合終了。見事な勝利。
เย่เรียบร้อยครับก็จบไปแล้วสำหรับ
最後まで目を離せない試合実況は八島陽介でした。
แมตช์นี้ โอ้โห 24 นาทีเลยเหรอ 25 นาที นานมากนะครับ 10 ประตูต่อ 3 เพราะว่าใช้ท่าบ่อยครับ ยิ่งใช้ท่าบ่อยมันยิ่งหยุดเวลาบ่อยในเกมอ่ะ ก็เลยทำให้แบบ นานนาน อูบิด้าได้ดาว นะครับ เฮ้ย เดี๋ยวท่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวอ๋อไม่ใช่ท่าอะไร นี่ครับ ชินโด มิกซิแม็กได้ กลายเป็นโอดะโนบุนากะนั่นเอง แล้วก็ ใครวะ อีกคนหนึ่งก็ต้องเป็น ไอ้นั่นน่ะ คิริโนะ นี่เป็นไง มิกซิแม็กกับโจนออฟอาร์คครับ ใส่แว่นด้วย โอ้โห ดีมากนะ คือแบบช่วยป้องกันได้เยอะขึ้นอีกเยอะเลย ซึ่งเอามาทำไมวะ แค่นี้มันก็ชนะโคตรขาดแล้วอ่ะ ส่วนอูบิด้านี่ก็แบบสวยมากนะครับ ตัวละครนี้สวยมาก ก็โอเค สำหรับ part นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ 25 นาทีแล้ว ชนะ Protocol Omega มาได้แล้วเราก็จะทำการไปซื้อตัวนักเตะกันเพิ่มก่อนเลยดีกว่านะ โอ้ มีการเดินผ่าน ไปทางฝั่งนู้นได้แล้วนะครับเนี่ย เก็บสมบัติแล้วก็ผ่านประตู โอ้โห ต้องผ่านประตูนี่หว่า งั้นเราจะอดอีกแล้วครับ เกาะที่3นี้เราได้ถึงแค่นี้ แล้วเราต้องไปเล่นเกาะ2แล้วนะ เพื่อหากุญแจมาไขนั่นเองครับ โอ้โห อีกยาวเลยฮะ มา ต่อไปนี้จะเป็นเกาะที่2แล้วนะครับ ก็สำหรับ part ต่อไปเนี่ย ก็ช่วยติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ แชร์ คอมเมนต์ และที่สำคัญกด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะ มา เรามาซื้อตัวนักเตะกันดีกว่า โอ้ นี่เลย โอเคครับ ก็ อัลฟากับแกมมามันโอ้ ซื้อทำไมโอ้เบต้าเนี่ยครับ ซื้อมามันได้ท่าไม่ตายเลยเนี่ย คือมันได้ท่าไม่ตายแบบร่างอวตารเลยครับ ถ้าเกิดเป็นไอ้แกมมาอย่างเงี้ย ก็คือแบบไม่มีอ่ะ มีแค่ท่ายิง ไอ้อัลฟานี่ก็เหมือนกันครับ เนี่ย ไม่มีท่าร่างอวตารนะ แล้วก็เอาเบต้าดีกว่านะครับ ก็มา TP 140 เรียบร้อยครับ แล้วก็อีกคนนึงก็เนี่ย สวยมากนะ <laughs> ชื่ออะไร เรซ่า ก็ปกติมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับ ก็ไม่ค่อยมีใครซื้ออะไรเท่าไหร่ ก็เราก็ซื้อมานะ ออก้านี่ก็อีกตัวละครหญิงนะครับ แต่ว่าก็ เฉยๆ ก็มีแค่อูบิด้า มีเรซ่า แล้วก็เบต้านะครับ ตอนนี้ที่แบบดูดีมากอ่ะเนี่ย เห็นไหม ดูดีมากอ่ะ พวกตัวละครอย่างนี้ก็แบบปล่อยไปครับ โอเคครับ ก็สำหรับ part นี้ก็มีเท่านี้แหละครับ ก็ขอบคุณที่รับชมครับ